ไหวไหว
โมเมนต์ยี่โซยี่โซ
สวาย
ยี่โซยี่โซ
ตกหัว อุ้ยใส่ลงกว่า
มาแล้วครับ
ไอ้ยี่สกยี่สก
ยี่โซยี่โซ
หางแดง
มาแล้ว
โอ้ตัวน้ำมา
ลงน้ำเนาะมีสุก มาแล้วมาแล้วครับ น้ำหมอยเอาแล้วครับผม
อย่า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 ขยับสิวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไอ้ก็
เดี๋ยวจะเข้าติ้งจะเข้าติ้งเดี๋ยว
ยูซื้อละ
เดี๋ยวเขาทิ้งเหรอ
โอ้ตัวใหญ่วะ
มาแล้วน้องน้อยครับผม สวยสวยสวย
ได้หลายอยู่
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะที่รักต้องตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีโอกาสครับมาเยือน บ่อดินครับบ่อดินเลยนะช่างน้อย
ประดิษฐ์ศิลป์ครับ
บ่อดินประดิษฐ์ศิลป์ครับวันนี้ก็มาถึงประมาณช่วง6 โมงกว่าๆครับอากาศดีมากครับวันนี้แดด มาเลยครับก็วันนี้ก็มากับช่างน้อยครับพี่ชิงครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับแล้วก็น้า บิ๊กครับผม
สวัสดีครับสวัสดี FC ด้วยนะกันนะครับผม
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ได้มาสัมผัสที่ สุพรรณนะครับอำเภอสองพี่น้องใช่ไหมครับช่างน้อย
ใช่เป็นคนสุพรรณวันหนึ่ง
ครับผม ครับ
ครับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้อ
วันนี้ขอ
วันนี้ข้อนะครับวันนี้ข้อ
ข้อ มาข้อตกปลา ครับยังไงวันนี้ลุ้นกันยาวๆครับผม
ครับ
ดูกันยาวๆครับผม
วันนี้ก็ มาสัมผัสดูครับวันนี้ ครั้งแรกครับมาเยือนกับ ช่อง น้าบิ๊กแล้วก็น้าน้อยครับ
บิ๊กคอเวอร์เล่นกินเที่ยว ช่างน้อยฟิชชิ่งครับผม
ช่างน้อย fishing ครับ
ช่างน้อยฟิชชิ่งครับผม
วันนี้ก็มาเยือน3ช่องครับวันนี้มาดูดิครับว่าจะเป็นยังไง
<laughs> ประชันกัน
ประชันกันเลยท้า
มาลุ้นกันครับโอ้โห
เอาวันนี้จะท้าชนกันหรือเปล่า
ท้าชนกันเปล่า
ท้าชนกันเลย3ช่องเลยใครได้แต้มใหญ่
โอเคโอเค
ครับ
โอเคครับ
ใครได้แต้มใหญ่เดี๋ยวเรา ออกอากาศไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาวัดกันที่
ครับผมวันนี้อากาศดีมากครับวันนี้ก็ ลุ้นกันยาวๆครับ
แต่เสียดายครับเมื่อเช้าเราไปหลงทางเสียเวลาครับ แต่หลงนักศึกษานี่เสียค่าเทอมเนี่ย
ลุ้นกันยาวๆนะครับท่านผู้ชมวันนี้ แต่ว่าโอ้โหน้ำปลาขึ้นนะเนี่ย หรือว่าตะกอลง
หมกย้อน
โอเคครับลุ้นยาวๆวันนี้
นั่นแล้วกู
ของกินน้ำมาเลยนะบิ๊กมาเลยนอนแล้วมาเลย
มันมีอยู่ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้ก็ประมาณ2 โมงลงเหยียบไปประมาณ2 ชั่วโมงครับเราก็
นี่ได้ปลามาประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับ
มีช่างน้อยครับ โอ้โหหมานมากครับได้ปลาพันกว่าตัว เดี๋ยวเรามารับชมครับ โอ้โหน้าน้อยนี่หมานนะวันนี้ผมไม่ได้ถ่ายครับช่วงที่แกไปเอานะครับผมนี่
ปลาพันกูตัว
นี่ครับ
ต้องเชื่อแล้วไม่เชื่อนับดูครับ
ไม่เชื่อนับดูเลยครับ
นี่ขนาดเพิ่งเริ่มนะครับท่านผู้ชมโอ้โห มันกับพวกเลย โอเคครับได้กับช่วงหน้าดินเราก็ยังเงียบอยู่ครับ เรา หวังปลานิลนะครับผมมาหมายนี้ก็ ชอบตกปลานิลเนาะ เห็นว่าปลานิลหมายนี้ใหญ่ปลายี่สกปลาอะไรเงี้ย ก็โอเคเราลุ้นไปด้วยกันนะครับวันนี้ลงเหยียบไปชุดแรกแล้ว ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว ตามต่อครับ มีตัว
โอ้ยขึ้นบอลปานนี้บ่มีจังได๋อ่ะ <laughs> แย่ละ โอ้ยไปขึ้นไปที่ไงเหรอ
ย้ายหมูผม หายได้7 มือ หายปุ๊บตายปั๊บ7 มือปุ๊บตายเลย
เรียบร้อยเลยพี่
กลับบ้านเก่าเลย
ว่าสงกรานต์นี่ว่า
โอเคครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ประมาณ8 โมงเกือบ9 โมงครับ ช้างน้อยฟิชชิ่งแกก็เริ่ม ประกอบอาหารนะครับ
ข้าง
ครับผม
ย้อนแสงนะครับ
ปลาไม่กินคนกินแล้วครับ
รอลุ้นต่อไปนะครับท่านผู้ชม อย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะวันนี้ลุ้นกันยาวๆวันนี้ ถึง
วันนี้เรามาเอาบรรยากาศ
เดี๋ยวคุณ
ส่วนปลาที่ได้คือกำไรของเรา
พูดตกใจจริงๆเลยเอาไปขวดใหญ่ <laughs> อะไรครับทำ นาบิ๊กแกก็ฝั่งนาบิ๊กแกก็จัดอยู่นะครับนี่ฮะ
ครับผมลุ้นยาวๆครับ
ใกล้ก็แล้วใกล้ก็แล้วนะครับวันนี้
ก็รู้อะไรก็รู้
<laughs> เดี๋ยวก็รู้ ใครได้ก่อนนี่โอ้โห ยอมเลยนะครับ ผมนี่มีทุกอย่างใส่หมดเลยครับเบ็ด มีหมดก็ใส่หมดนะครับ อย่างน้อยเอ้ยเสียน้อยมากไงครับวันนี้
ครับกำลังทำกับข้าวครับ
อย่าเฝ้าซ้อผมกำลังหั่น ใช้สมาธิอยู่อย่าเฝ้าซ้ออะไร
โอเคครับผม โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ ทำกับข้าวกันกินนะครับ ก้อยปลาซิว เสียน้อยก็หมกปลาซิว ฆาตกรรมหมู
อืม
โทรศัพท์ ไม่เห็น
เห็นไหม ครับผมเป็นเนื้อ
แดดให้เป็น
นี่ก็เราก็จะก้อยปลาซิวดิ
บิ๊กนะบิ๊ก
ก้อยแบบดิบ
จับโทรศัพท์ให้แล้วรุ่นเลย
ที่กินก็เครียดให้กูเว้ยนะกูเงือดไหล
ตากล้องไงแล้วนี่
นี่ครับ เราก็ก้อยปลาซิวแบบดิบนะครับท่านผู้ชม เราก็จะคั้นน้ำมะนาวคั้นไปเรื่อย นี่ฮะ
คันไปเรื่อย
คั้นไปเรื่อย
มันจะบ่เมื่อยว่าทั้งไปเรื่อยทั้งไป
คั้นน้ำไปเรื่อย คั้นให้มันใสเลยครับ นี่ฮะแล้วก็บีบน้ำออกทีหนึ่ง
เราก็ใช้ความเปรี้ยวนะครับให้เนื้อปลาเขาสุก
คุณเมนูเด็ดเดือด
โอ้โหเมนูเด็ดตรงนู้นน่ะ
ก้อยดิบ นี่นะครับเราก็จะมีเมนูอีกหนึ่งเมนูนะครับ
แก้ข่าวกันนะ
แต่ตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับก่อน
แก้ข่าวกันนะครับ
เอาให้แล้วน้องแก่ข้าวอะไรตรวจ
นี่ครับ
โอ้ยมาให้ไป
หมกหม้อปลาซิวครับ
เรื่องดีเจพุ่มโดน200,000ดิ
หมกหม้อปลาซิว
ต้องดีเจพุ่มโดนไป200,000ดิ
กินน้ำลำไยขาวครับผม แก่ข้าวแก่ข้าว
วันนี้เด็ดเลยนี่
ดีเจภูมิ200,000เหรอ แมนมันผสมควร
ขี่รถบ่มีบ่ นี่นะครับเราก็จะบีบน้ำออกนะครับ อันนี้คือลาบปลาซิว เราจะบีบน้ำคั้นมะนาวแล้วก็บีบให้แห้งเลยครับ ดีครับเดี๋ยวเรามาปรุงทีหลัง ดีครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ปรุงใส่เครื่องใส่อะไรเรียบร้อยครับ ดิบๆนะครับนี่ฮะ แล้วก็
โอ้ยมึงขอบฟองขาดสังหาขวงเอ้ย
ใส่
ฟองขาดดิ
นี่อยู่คาตัวหนึ่ง
มาแล้วครับ
มาเอาถุงมา
อันนี้คือลาบ
ถุงอยู่นี่นั่นนะถุง
ก้อยปลา
ฝาเนี่ย
ซิว
ครับผม
ดิบแบบดิบนะครับ
เป็น
ไม่อร่อยป่วยครับผม
เมนูอีสานบ้านเฮาครับ
แมน
โอ้ในนี่มัน เกือบ2 โล
เด็ดเลยเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่เปิดไว้นะ
โอ้ยเบิ่งสีสันนะครับดูสีสันนะครับนะ ก้อยปลาซิวโอ้โหหอมข้าวคั่วมากครับ
แมน
ปลาบูที่ใดกิน
ปลาบูก็จี้แล้ว
ไปปลาบางเน่าเนี่ย เมื่อเท่านั้นครับมากินข้าวนำกันนะครับพี่น้องครับผม
สุดซอยครับสุดซอย
โอ้ยเว้าลาว เว้าลาวรับมาได้
ก้อยปลาซิวโอ้ย ได้บรรยากาศครับผม นี่ครับได้บรรยากาศดีนะครับ พี่น้องเอ้ยมาเลยครับปลาวันเลยกะเอากับปลาซิวมาก่อยก่อน นี่
นี่ก็เป็นช่องของช่างนนท์ฟิชชิ่งนะครับ
อานนท์
นนท์นะครับนนท์ฟิชชิ่ง
ใช่ยังชูรส
วันนี้เราก็มาประชันกัน3ช่องครับวันนี้
นี่ไปเงี้ยวเลย
โยนใส่ไฟรถ
เนี่ยอ่ะ
ครับ
รีบกด
นี่บ่อยากให้ไล่ไปไหนครับยันหมูบ่กินน้ำ นี่ครับลาบปลาครับ
เดี๋ยวนี่ผมเอามาแล้วดิ
อย่างแสบเลยครับผม น้อยเอ้ยน้อยโอ้โห
เบิ้ง
หายเลย
คุณ ก้อยปลาซิวครับ
อื้อหือ
เด็ดครับผมโอ้ย
บาทไทยให้ก่อน
เนี่ยบรรยากาศครับผมมื้อนี้
ไทยตอนนายกแล้ว
มาตกปลา
บ่เป็นหยังบ่ได้เอิ้นเขากินเนาะ
หาปลากินเบ็ด คนกินก้อนแล้วครับผม
บ่เป็นหยังบ่ได้เอิ้นเขากิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บครับผม
นี่ครับมกหมออีก
มกมอย
น้ำใสครับกินกับน้ำใส
นี่ครับมกมอยครับโอ้
เดี๋ยวสดจุกิน
มาประชันนี่ครับผม
เอาจิ้มไก่
ข้าวใหญ่โว้
เดี๋ยวเขามาซิมหมกหมอครับ
ที่หมกหมอด้วย
นี่ครับหมกหมอ
บรรยากาศบ้านๆมวนๆเนาะครับมื้อนี้
นี่ครับ
งานปลาบ่ได้บ่หัวซ่ามันครับมื้อนี้มาตกปลาเอาบรรยากาศครับ
นี่คือบรรยากาศแล้ว กำไรบาทนี้
ปลาไปทีหลังครับ
เขาจะเอากำไรในบาทนี้เขามาเอาบรรยากาศเราเขามาเอา
โอเคครับท่านผู้ชมครับวันนี้ เราย้ายหมายครับ มาหมายละกล้องที่เคยตกปลาครับ หมายนี่ครับโอ้โห
อันนี้ไม้รับสุดยอดเลยพี่
หมายรับสุดยอดแล้ว
โอเคครับ
นี่ครับเป็น นี่ครับ บรรยากาศครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราย้ายหมายเป็นหมายสองแล้วนะ นี่เราหมายย้ายหมายสองแล้วนะ โอเคเราลุ้นต่อยาวๆนะครับ น้ำบิ๊กว่าไง
แจ๋ว
แก้ว
อีกเยอะ
อีกเยอะ อีกเยอะน้ำบิ๊กบอก รอลุ้นต่อครับท่านผู้ชมโอ้ยมานี่ก็ถึงประมาณ10 โมงกว่าแล้วนะเนี่ยอีกเยอะ โอเคครับ โอเคครับท่านผู้ชมเรามาลุ้นยาวๆกันเลยครับว่าเป็นหมายที่น้ากล้อง Thailand Fishing แกมาครับ อีกเยอะใช่ไหมน้อย โอเคครับเราลุ้นยาวๆกันวันนี้ นะบิ๊กเอาแล้วครับ เปิดปิดเบรกปิดปิดเบรกปิดเบรก นะบิ๊กเอาแล้วครับ
โอ้ยขันกดเลยครับ
มาแล้วครับนะบิ๊กครับ
มาแล้วฮะ
ไอ้คออันเนื้อตักนะ
สวิงบ่
ครับ
กินถูกคันด้วยครับ กินคันสปิวครับ
มาแล้วครับ
พัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินไป มาแล้วครับมาแล้วครับ
คิดว่าใช่ตัวที่ขึ้นใส่ไหมครับ ที่มันขึ้นใส่เมื่อกี้ไหม นี่ฮะ
โอ้ยสูงจริง
ยิโสครับ ไซโลครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ยิโสแวน
สวายสวาย
โมเมนต์ยิโสยิโส
สวาย
ยิโสยิโส
ตกหัว อุ้ยใส่ลงกว่า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว มาแล้วครับ
มาแล
มาแล้
วจันน้อย
ว มาถึงแล้ว
แต่แรกเลย
มาแล้วครับผม
มาแล้วครับ
โอ้โห
มาตอน10 โมงครับ มาตอน10 โมงครับ
นี่นะครับนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ยีสกตัวแรกตัวสองครับ
ยูสกแว้น
ยีสกแบนครับไซส์กำลังดื้อครับผม ไซส์กำลังดื้อเลยครับ
กำลังเดิน
เอา
มันหมานครับผม
กินไปสองทีเขาว่าหลุดไปทีนึงนะฮะ
ใส่เลย
พี่ได้กล่อง
มาแล้วครับพี่ชาย
เฮ้ยสมอง
โอ้ยแมน
ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ
ยี่สกยี่สก
ยี่สกว่า
หนาทักเลยจ้า
ไม่รู้ปลาอะไรนะครับพี่ชาย
ไอ้รอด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 ไอ้
รอกัน
จันน้องขันน้องขันลงน้องขันลงไอ้เออครับรอดไปรอดไป
มาเลยมาเลย มาเลยมึงนี่เลยมาเลยมึงนี่เลย
ปลาอะไรนะครับ มาเลยครับพี่ชาย
รออยู่
มาแล้วมาแล้วพี่ชายใจเย็นครับ มาแล้วครับ
นวลจันทร์
เดี๋ยว
ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น จุ๊บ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 ไว้
มาแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวโดน เสีย ว่าแล้วเป็นได้อินชายคนไม่ได้ปลา
หัวเผือกหัวเผือก หัวเผือกเสือกแดก
หัวเผือกทำงานอู้ใส่เดียวกันเลยจันด้วย
ครับผม
หัวเผือกเสือกแดกครับ
อุ้ยเราใหญ่กว่าเราใหญ่กว่าไม่เชื่อเทียบได้เบิ้ง
โอ้โหปลดล็อกแล้วพี่ชัย
ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อก
ปลดล็อกแล้วเหรอครับปลดล็อกเลยครับโอ้โหหลุดพอดีเลยครับโอ้โหเกือบ
ปลดล็อกแล้ว หลุดพอดี
หูแต่ความพร้อมว่ะ
หัวเผือกเสือกแดกครับ
เรียนไปวัดเดียวความนี้เพิ่น
เอาเหมือนเราอะไร
นี่ก็ได้ครับ
ครับ
นี่ครับไซส์สวยๆเดี๋ยวเอาเบ็ดน้ำมันค่อยสีงาม
โอ้ยจะสั่งลงน้ำเลยตัวนี้
นี่ครับไซส์สวยๆนวลจันทร์ประมาณโลกว่าครับเกือบ2 โล2 โลได้อยู่นะครับอาจารย์
ครับผม
ครับสวยๆครับลุ้นกันยาวๆครับ
ครับผมมาแล้วครับผม
มาแล้ว
นี่เดี๋ยวไม่ต้องมี
สุดยอดครับผม
มาครับลุ้นกันต่อครับผม
ไม่รู้นะครับว่าอะไรกินครับช่างน้อยครับ ช่างน้อยพี่ชิ่งครับ
ปลาน้อย
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว
ปลากระมัง
กำมัง
มา
มา
มับคอให้
เฮ้ย
ไอ้กำมัง
มับเข้าให้ครับโอ้ย มาแล้วมาแล้ว
สุดยอดครับผม
สวยๆครับ
ใส่สวย
เฮ้ยกระสูบกระสูบไว้ชกกล้องหน่อย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เซโล
โอ้ไงกูมูผมมั้งนั่น
ใหญ่ก็มูหรอมั้งนี่ มาแล้วครับ
ไงกูมูเลยว่าเนี่ย
ช่างน้อยพี่ชิ่งครับ
บาปเขาเลยอ่ะ
บ่เข่าเลย
ขึ้นน้ำตรงนู้นเลยนะครับเมื่อกี้
สบายแล้วนี่
น่าจะเป็นยี่สกนะ
เฮ้ยป่ะ จันน้อย
เฮ้ยมันก็ทื่อๆทั้งนั้นน่ะ
มาแล้วมาแล้วยี่สกครับผม
วันนี้แล้ว โอ้เฮ้ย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 
ทางตรงนั้นต่อ
ต่อ
ขัดมาพี่ขัดมาพี่
มา
โอ้จ่าน้อยวะไงเนี่ยโอ้โคตรแมงเลย
ขัดมาพี่ขัดมาพี่
มาแล้วมาแล้ว
จุ่มไปเลยจุ่มไป
ครับเอามาเลยมาเลยมาเลย
จุ่มไปเลยจุ่มไป
มาแล้วครับผม
หมูเนี่ย
ช่างน้อยฟิชชิ่งครับโอ้โห
ต่อสร้าง กูว่าใส่สีแล้วตัวนี้
ฮะฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเนาะ
โอ้ย
อุ้ยอู้ดำกูรู้เลยวะ
เฮ้ย คือปากกาเถอะวะ
บัวแมนเขาเนาะเรียบร้อย
ยี่สกยี่สก
บอ
ยี่สกบ่ชิกนวลจันทร์
เจุ่มไปเลยนะพี่
เฮ้ยยี่สกไง
จุ่มไปเลยจุ่มไปเลย
นั่นไอ้ยี่สกยี่สก
ยี่สกยี่สก
หางแดง
มาแล้ว
โอ้ตัวน้ำวะ
ตรงนั้นเนาะยี่สก มาแล้วมาแล้วครับ น้าหน่อยเอาแล้วครับผม
อย่าขยับสิวิ่งวิ่ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ไอ้ก็
เจะเข้าจริงจะเข้าจริงเดี๋ยว
อยู่ซื้อละ
เดี๋ยวพอทิ้งอ่ะ
โอ้ตัวใหญ่วะ
มาแล้วน้องน้อยครับผม
เบิ้งคุณ
เป็นแนวนี้ตี
สวนเลย สวนเลย
เดี๋ยว
มันได้มันงอแล้วสวนเลย นั่นน่ะสวนเลยก็ยังบอกสวนเลย
โอ้ย
ไปเดียวกัน
คือกับหัว
มาแล้วครับผมน้าน้อยครับน้าน้อย fishing channel ครับผม
ไม่มี channel เป็น fishing อย่างเดียว
สวยๆครับสวยๆโอ้โหใหญ่กับพวกเลยครับ
ใจสวยใจสวยมาคนได้ป่ะ
จัดไปครับพี่ชาย
เดี๋ยวไปครับพี่ชาย
อยู่ต่อเลยได้ไหม
โอ้ ชมครับตอนนี้ก็ได้ยินมาทุกคนนะครับ
โอ้ยเต็มปาก
ปลากิน ทุกที่เลยครับท่านผู้ชม
เกินไปหัวนะ
นี่ครับ มียี่สกมี นวลจันทร์นะครับ กินตลอดเลยครับ เนี่ย
ทางไหนยังก็มู่ความมันเลย
โอเคครับก็ลุ้นต่อกันยาวๆครับ